พอมีพี่น้องเราตะโกนบอกว่ามีเป้าหมายขึ้นมา พี่น้องรอบข้างก็ระดมยิงไอ้ตรงนี้ที่ผมบอกว่าเราไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับแต่ว่าด้วยอะไรก็แล้วแต่ทำให้เราปฏิบัติการพลาดพลั้งตรงนี้ออกไปเพราะมีการยิงด้วยกลุ่มกระสุนหนาแน่นก็ถูกฝ่ายตรงข้ามขว้างระเบิดใส่แล้วก็ยิงถล่มด้วย อาร์ พี จี ระหว่างที่ไปนอนอยู่ลาดเนินนะเอาเท้ายันต้นไม้ต้นเล็กๆไว้ยิงกันเสียงยิงกันรอบด้านโอ้โหกลัวว่าอุ๊ยกระสุนมันจะถูกหัวเราหรือเปล่าแน่นะแล้วก็เมื่อเข้าสู่สนามรบกันจริงๆนะครับเราแต่งชุดรบไปมีหมวกป้องกันศีรษะมีอะไรไปพร้อมสับเลยครับพูดถึงว่าศีรษะมีหมวกเหล็กแต่ไม่ใส่นะครับโอ้โหมันหนัก ถอดหมวกเหล็กไว้ นะครับเอาหมวกไอ้โม่งมาใส่มันหนาวแล้วก็ไม่ยอมใส่หมวกเหล็กหารู้ไหมว่าหมวกเหล็กถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมันก็ยังผ่อนจากหนักเป็นเบาได้เช่นป้องกันกระสุนวิถีราบได้ป้องกันอาวุธประจำกายได้